สวัสดีค่ะสำนักงานคลังจังหวัดลพบุรีขอนำเสนอผลการใช้จ่ายและการเบิกจ่ายงบประมาณจังหวัดลพบุรีประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่ต้นปีงบประมาณถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายจ่ายภาพรวมของส่วนราชการในจังหวัดลพบุรีที่ได้รับจัดสรรทั้งสิ้น เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดหนึ่งห้า ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว ห้าพันสามร้อยสามจุดแปดหนึ่ง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดสอง อยู่ลำดับที่ เจ็ดสิบเอ็ด ของประเทศ ส่วนใช้จ่ายแล้ว หกพันเจ็ดร้อยสามจุดสามเจ็ด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดเก้าห้า อยู่ลำดับที่ เจ็ดสิบสี่ ของประเทศ รายจ่ายประจำของส่วนราชการในจังหวัดลพบุรีที่ได้รับจัดสรรทั้งสิ้น ห้าพันหกสิบเอ็ดจุดสี่หนึ่ง ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว สามพันหกร้อยห้าสิบเจ็ดจุดแปดห้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดสองเจ็ด อยู่ลำดับที่ เจ็ดสิบสาม ของประเทศ ส่วนใช้จ่ายแล้ว สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้าจุดสี่ห้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดศูนย์เก้า อยู่ลำดับที่ เจ็ดสิบสาม ของประเทศ รายจ่ายลงทุนของส่วนราชการในจังหวัดลพบุรีที่ได้รับจัดสรรทั้งสิ้น สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดสี่ ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้าจุดเก้าหก ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สามสิบเก้าจุดแปดแปด อยู่ลำดับที่ เจ็ดสิบ ของประเทศ ส่วนใช้จ่ายแล้ว สามพันสามจุดเก้าสอง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดเจ็ด อยู่ลำดับที่ ห้าสิบเก้า ของประเทศ งบพัฒนาจังหวัดลพบุรีภาพรวมได้รับจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้น สองร้อยสิบแปดจุดศูนย์เจ็ด ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว ห้าสิบเก้าจุดแปดสี่ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่สี่ อยู่ลำดับที่ ยี่สิบสาม ของประเทศ ส่วนใช้จ่ายแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดแปดเจ็ด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หกสิบสองจุดเจ็ดหก อยู่ลำดับที่ สี่สิบห้า ของประเทศ รายจ่ายประจำได้รับจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้น เจ็ดสิบจุดเก้าหนึ่ง ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว สามสิบแปดจุดศูนย์หก ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสามจุดหกเจ็ด อยู่ลำดับที่ สิบเจ็ด ของประเทศ ส่วนใช้จ่ายแล้ว สี่สิบหกจุดศูนย์หนึ่ง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หกสิบสี่จุดแปดแปด อยู่ลำดับที่ สิบเก้า ของประเทศ ในส่วนรายจ่ายลงทุนได้รับจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งหก ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สิบสี่จุดแปดศูนย์ อยู่ลำดับที่ สามสิบแปด ของประเทศ ส่วนใช้จ่ายแล้ว เก้าสิบจุดแปดหก ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า อยู่ลำดับที่ สี่สิบเก้า ของประเทศ ส่วนเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันเงินไว้ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบหกจุดสามแปด ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว หนึ่งพันสองร้อยสองจุดศูนย์สาม ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดหกแปด คงเหลืองบประมาณ สองร้อยสามสิบสี่จุดสามห้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สิบหกจุดสามสอง ท่านสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดลพบุรี โทรศัพท์ ศูนย์ สาม หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ ถึง ห้า เฟซบุ๊ก สำนักงานคลังจังหวัดลพบุรี